สวัสดีครับ มาร์คตำรวจแอลเอ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง everyday carry นะครับ everyday carry ก็คือสิ่งที่เราพกพา ทุกวันนะครับ เป็นสิ่งของที่เราพกพาทุกวัน ก็ ที่ทำวิดีโอเนี้ยเพราะว่ามีคำถามมานะครับ จากในคอมเมนต์ในหนึ่งวิดีโอนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาดูกันครับว่า ทุกวันเนี่ยเวลาผมเลิกงานแล้วเนี่ย เลิกงานวันหยุด ผมพกอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกก็คือ นี่นะครับที่ใส่กระเป๋าที่ใส่เงินนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยจะใช้เป็นที่ใส่บัตรนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยส่วนมากแล้ว เขาจะใช้ เป็นบัตรมากกว่านะครับ เป็นบัตรเดบิต แล้วก็ ก็พกพวกแบบบัตร debit card บัตร credit card แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับใบขับขี่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ต้องมีเงินสดด้วยครับ เป็นหลักประกันที่ดีนะครับ เพราะว่าบางที่ที่เราไปเนี่ยบางที ตอนที่เวลาเรามันแล้วแต่พื้นที่ด้วย เขาก็อาจจะไม่มีที่ที่เราให้ใช้บัตรเงินสดก็จะเป็นใบเบิกทางที่ดีนะครับ ก็ ไอ ที่ใส่บัตรเนี่ยผมใช้เป็นของ The Rich นะครับ The Rich เนี่ยผมชอบอย่างผมใช้มาตั้งแต่รุ่น ที่มันเป็นพลาสติกนะครับ มันเคยผลิตรุ่นที่เป็นพลาสติกมาด้วย แต่อันนั้นหักไปแล้ว อันนี้ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะก็ ทนดีครับ ก็ ซื้อทีเดียวแล้วก็ใช้ไปได้ยาวๆเลย หลายๆปีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆสองนะครับ ผมพกมีดพกนะครับ หลักๆเนี่ยที่พกมีดพกเนี่ย ไม่ได้จะไปแทงใครหรืออะไรยังไงนะครับ เอาไว้แบบเหมือนตัดของตัดสิ่งกีดขวางอะไรเงี้ยครับ บางทีถ้าเกิดสมมุติว่า เราประสบเหตุ ประสบอุบัติเหตุนะครับรถชน แล้วเราไม่สามารถดึงสมมุติว่าเราไม่สามารถดึงตัว seat belt ออกได้นะครับ เข็มขัดนิรภัย เราก็ใช้มีดตัดออกนะครับ มีดอันนี้นี่มันจะไม่มี ตัวที่เอาไว้ตัดสาย seat belt โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่า ก็ใช้ตัดได้ครับก็ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดฉุกเฉินจริง ๆ ก็ใช้เป็น อุปกรณ์ป้องกันตัวก็ได้นะครับ ก็จะเป็น Spyderco ครับ อันนี้ผมซื้อมานานมากแล้วครับจำไม่ได้ว่าซื้อมากี่ปีแล้ว แต่น่าจะเฉียดเฉียด10 ปีแล้วมั้งครับ ใช้มานานมากแล้วครับ ก็ คุณภาพดีมากครับ ผมเนี่ยครับ เห็นถ้าเกิดไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า ผมไม่ได้เอาไปทำร้ายใครนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นรอยกาวไว้ตัดของตัดกล่องอะไรเงี้ยครับ เวลามีของมาส่งใช้ตัดกล่องมากกว่านะครับ อย่างต่อไปนะครับก็ ไฟฉายครับ ไฟฉายนะครับ ตัวนี้เป็น Streamlight Macro Stream นะครับ ก็จะให้ความสว่างอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิด 500ถึง600 ลูเมนประมาณนี้ครับ ถือว่าพอเพียงครับ ก็สว่างพอสมควรครับ คือหลักๆเนี่ยเวลาอย่างงานตำรวจเราไม่รู้ว่าเราจะเลิกงานเมื่อไหร่ บางทีงานเราเลิกตอนที่แสงมันหมดแล้วนะครับ ตอนกลางคืนเราเดินกลับรถ ผมเนี่ยจะทำเป็นนิสัยเลยครับ ว่าเวลาผมเดินกลับรถแล้วผมจะฉายไฟฉายใส่รถเราก่อนนะครับ เพื่อที่ดูว่ามีใครมันงัดรถเราเข้าไปอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเราสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปนั่งในรถเราแล้วคนจี้เราจากข้างหลังนี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้นี่ผมเป็นสิ่งที่รุ่นพี่ที่กรมตำรวจเขาสอนผมมานะครับ เวลาเราเดินกลับที่รถสายตรวจเราผมก็เหมือนกันครับ ฉายไฟใส่เงี้ยถ้าเกิดเรามองไม่เห็นนะครับ ฉายไฟใส่เลย ดูว่ามันมีอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่านะครับ มีอะไรแอบอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วตัวเนี้ยมันก็สว่างพอสมควรถ้าเกิดเราต้องใช้คู่กับอาวุธปืน ตอนคือเพราะผมปืน EDC ผมเนี่ยผมไม่พกผมจะไม่ติดไฟฉายที่ตัวปืนเพราะหนึ่งเคยติดไฟฉายแล้ว มันค่อนข้างที่จะเถอะทะนะครับ ส่วนตัวมันก็จะแบบคือ อันนี้เดี๋ยวมาพูดกันทีหลังตอนที่พูดถึงเรื่องอาวุธปืนดีกว่านะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นตัวที่ให้ความสว่างในที่มืดนะครับ เวลาเราหาของหาอะไรในที่มืดก็ เราจะได้ไม่ต้องชักโทรศัพท์ออกมา แล้วก็หาของครับ มันให้ความสว่างที่มากกว่าแสงไฟจากโทรศัพท์นะครับ แล้วราคาไม่แพงครับ ครับ อย่างต่อไปนะครับก็คืออาวุธปืนครับ อันนี้นี่ขาดไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นตำรวจแล้วก็ทำงานอะไรเสี่ยงๆมาเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Sig Sauer P365 XL นะครับ ของผมก็อย่างเงี้ยครับ ไม่มีอะไร ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับ แค่เปลี่ยน grip adapter นะครับ แค่เปลี่ยน grip module ใหม่นะครับ ไม่ใช่ grip adapter grip module นะครับ เป็นของ Wilson Combat นะครับ ให้การจับที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมชอบอย่างว่า Wilson Combat เนี่ยเขาทำลายกันลื่นขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราต้องการลายกันลื่นเพื่อขึ้นมาให้เราจับให้มันหนึบมือนะครับ แล้วผมคิดว่า grip ของ Wilson Combat เนี่ยทำมาได้ดีกว่าของ Factory เยอะมากนะครับ ครับ ก็ ตรงนี้มันก็จะเว้าขึ้นมาสูงขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบนะครับ ผมเนี่ยจะพกปืนที่มันค่อนข้างจะยาวลำกล้องจะยาว ตัวนี้ลำกล้อง 3.7 นิ้วนะครับ ผมเคยพก Glock 43 แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ด้วยการที่ลำกล้องมันสั้นนะครับ ลำกล้องมันสั้นเนี่ย พอมันอยู่ในเอวเราปุ๊บ ปืนมันเหมือนพลิกนะครับ แต่ตัวที่ลำกล้องยาวขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เวลามันอยู่ในเวลาเราพก appendix เนี่ย พกตรงเอวเราเนี่ย มันจะเสถียรครับ ปืนมันจะไม่พลิกออกจากตัวเรานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นปืนที่ลูกดกนะครับ เราสามารถแบบลูกดกลำกล้องค่อนข้างจะไม่สั้นไม่ยาวมาก แต่ก็เพียงพอถ้าเกิดเราจะต้องยิงต่อสู้กับปืนพกที่ใหญ่กว่าอย่างเงี้ยก็ทำได้ครับ แม่นยำพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ผมจะพกแม็กติดตัวปืนเนี่ยผมจะพก10ไอแม็ก12 นัดนะครับ ก็จะเป็น12บวก1นะครับ1ในรังเพลิง แล้วก็แม็กสำรองซึ่งเป็นแม็ก15แม็กเอ้แม็ก15 นัดนะครับ ก็จะพกไว้ด้วย กระสุนที่ใช้ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ Speer G2 นะครับ เพราะว่าการที่ผมเป็นตำรวจผมก็ต้องทำตามกฎนะครับกฎของการพกปืนของกรมตำรวจผม เขาก็บอกว่าปืนอันไหน ปืนต้องพกปืนยี่ห้อที่เขาอนุมัติเท่านั้น แล้วพกกระสุนที่เขาอนุมัติเท่านั้น จะ on หรือ off duty ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แว่นกันแดดครับนะครับ อันนี้ก็เป็น Gator Delta นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Delta โครงก็จะเป็นอลูมิเนียมครับ น้ำหนักเบา แล้วก็ค่อนข้างทน อันนี้นี่ผมใช้มาแบบทั้ง on และ off duty นะครับ ก็เห็นได้ว่าก็ผ่านอะไรมานิดหน่อยครับ ก็เป็นรอยเป็นอะไรก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าผมชอบโครงอลูมิเนียมอย่างหนึ่งที่ว่าเวลาแบบเราบู๊อะไรเงี้ย แล้วบางทีแว่นเราอาจจะตก เพราะเวลาผมสมมุติว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าคนร้ายจะสู้ปุ๊บบางทีถ้าเกิดเรามีเวลาตั้งตัว ผมก็จะถอดแว่นออก เพราะว่าสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากให้เกิดขึ้นก็คือ คนร้ายมันต่อยหน้าเราแล้วเหมือนคล้ายๆมันโดนแว่นอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดเราใส่ปุ๊บโดนแว่นมันก็จะบาดเจ็บมากขึ้น ผมก็เลยถอดแล้วก็ใส่ ถ้าเกิดมันตกพื้นสมมุติเราเหยียบไปเฟรมมันแข็งแรงพอสมควรมันแข็งแรงพอที่ถ้าเกิดมันเกิดการบิ่น เราสามารถดัดมันกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ แล้ว warranty เขาค่อนข้างดีนะครับ ก็ตัวเนี้ยเห็นว่ามันเป็นเลนส์ใสนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเลนส์ photochromic มันก็เวลาไปที่ที่ UV สูง มันก็จะเปลี่ยนเป็นเลนส์ทึบนะครับ อันนี้ผมชอบเพราะว่ามันใส่ตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับ เวลามันใส่ พอใส่ตอนกลางคืนผมก็จะดูเป็นเด็กเนิร์ดเลยครับ คนก็จะดูเหมือนแบบ เออ มันคงไม่ใช่ตำรวจหรอกมั้ง เนี่ยครับ ดูเป็นเด็กเนิร์ดก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับใครนะครับ เดินผ่านไปผ่านมาได้นะครับ undetect นะครับ คือสิ่งที่ผมต้องการ อย่างต่อไปนะครับก็คือ พอมีปืนแล้วก็ต้องมีซองที่ดีนะครับ ซองที่ผมใช้ก็คือ Black Point Tactical นะครับ ก็สิ่งหลักๆ สิ่งที่ผมจะดูจากซองเนี่ย โดยเฉพาะที่ถ้าเกิดผมพกปืน Striker Fire เนี่ยครับ Striker Fire จะเป็นปืนที่ไม่ค่อยมีกลไก safe ภายนอกนะครับ อย่างตัวที่ผมพกเนี่ย 365 XL เนี่ย ไม่มีแทบจะไม่มีอะไรเลยที่ป้องกันมันลั่น ยกเว้นแต่ไอสมอล็อกเข็มนะครับ ก็ต้องการซองที่ดีพอสมควรนะครับ ก็คือผมจะมองหาซองที่เป็นซอง Kydex นะครับ ซองที่มันจะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ มันจะคุมกงไกนะครับ ครอบคลุมกงไกไม่ให้สามารถนิ้วหรือว่าสิ่งแปลกปลอมเข้าไปได้นะครับ หรือในระยะยาวเนี่ยทำไมผมถึงไม่ใช้ซองหนังหรือซองผ้านะครับ ซองหนังหรือซองผ้าเนี่ยในระยะยาวตรงนี้มันจะเยินครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือ พอมันเยินปุ๊บ เราเสียบปืนเข้าไป ไอ้ตรงที่มันเยินนะครับ สามารถไปสัมผัสกับไกทำให้ปืนลั่นได้ ซึ่งเคยเกิดมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าตอนที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้ผมต้องส่งกลับไปโรงงานเพื่อให้เขาเปลี่ยนอันใหม่มานะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยคลิปเป็นพลาสติกนะครับ แล้วคลิปมันเหมือนกับไม่เหมือนมันเหมือนมันเกิดอะไรขึ้นสักอย่างครับ มันไปง้างกับพลาสติกที่เป็นอยู่ที่เป็นตรงเนี้ยนะครับทำให้ซองมันร้าวนะครับเขาก็เลยให้ตัวโมเดลใหม่ที่เป็นคลิปเป็นโลหะมานะครับ ก็ทนกว่าพอสมควรนะครับ เวลาดัดเวลาอะไรเงี้ยเราจะเห็นเลยว่า ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ที่มันจะง้างออกช่วงคลิปช่วงนี้เท่านั้นที่ง้างออก มันไม่ลามไปถึงตรงนี้นะครับทำให้เกิดการง้างของพลาสติกเกิดขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างที่ผมจะมองหาในตัวซองเนี่ยก็คือตัว wing attachment นะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันทำก็คือ เวลามันอยู่ในกางเกงเราเนี่ยไอ้ตรงนี้มันไปดามเข็มขัดเราทำให้ด้ามปืนเนี่ยมันพลิกเข้าหาตัวเราครับ ซึ่งถ้าเกิดคนที่พกในอยู่บ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการซุกซ่อนนะครับ ก็คือด้ามปืนนะครับ ตัว wing attachment ตัวเนี้ยมันจะช่วยในการหักด้ามปืนเข้าหาตัวเราทำให้มันพกพามิดชิดมากขึ้นนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ นาฬิกานะครับ นาฬิกาก็มีฟังก์ชันอะไรมากนะครับ ผมอย่างเดียวที่ผมมองในนาฬิกานะครับ ไม่ต้องมาวัดแคลอรี่ผมไม่ต้องมาวัด step ผม แต่ว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ G-Shock ผมชอบ G-Shock มองเวลาง่ายนะครับ บอกเลยว่ากี่โมงอะไรยังไงนะครับ ง่ายๆ ราคาถูก ถ้าพังช่างมันซื้อใหม่นะครับ ซึ่ง G-Shock เนี่ย เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่ทำงานสายที่จะค่อนข้างจะต้องมีการต่อสู้กับคนร้ายนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้สายนาฬิกาเนี่ยเป็นยางนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับผมก็คือ สู้กันกับคนร้าย แล้วคนร้ายดึงนาฬิกาจากข้อมือเราเนี่ย ยางมัน ผมไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพอยางเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นสูง พอเขาดึงด้วยความแรงอย่างเงี้ยนะครับ ทุกอย่างเลยบน G-Shock เนี่ย พอมันยืดปุ๊บนะครับ ตัวตะขออะไรเนี่ย มันหลุดตามกันออกมาหมดเลยนะครับทำให้นาฬิกาอันนั้นก็เสียแล้วก็ต้องไปหาช่างนาฬิกาเปลี่ยนสายใหม่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ แต่ว่าถ้าด้วยความสมบุกสมบันนะครับ G-Shock ซื้อมาก็สามารถหาสายที่เป็นผ้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนะนำแต่ผมก็ยังไม่ได้ทำสักทีครับ ก็ได้แนะนำคนอื่นตัวเองไม่ทำสักทีครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ